พี่
ให้เขาเราจะตั้งรับ
พี่ เข้าไปในใกล้ๆเลย
ตอนนี้ผมก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
จริงๆแล้วเราก็เก็บรวบรวมหลักฐานอยู่ตรงนี้นะเพราะมันมีข้อความอะไรชัดเจนทีนี้ยังมีอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือทางเครือข่ายแรงงานทางสมุทรปราการเนาะคุณเซีย ก็อันนี้ก็โดนคดีหลายคดีแล้วเรื่องพรบชุมนุมแล้วก็ที่ล่าสุดก็คือ มา สนับสนุนพี่น้องไทยอ้ำแล้วก็โดนคดีแล้ววันนี้เองในฐานะที่คุณโดนคดีในฐานะเป็นคนงานแล้วมาสนับสนุนคนงานด้วยกันคุณรู้สึกยังไงคิดยังไงกับหมายเรียกในครั้งนี้
นี่สหพันธ์สิ่งทอเนาะ
ค่ะ
ก็สิ่งทอ
โอเค
ก็ผม ในฐานะที่เป็นประธานสหพันธ์แรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอซึ่ง สหภาพแรงงานไทยอ้ำเป็นสมาชิกสหพันธ์สิ่งทอ ผมก็มีหน้าที่ต้องมาสนับสนุนช่วยเหลือ
สวัสดีห้าคนดูค่ะสวัสดีทาง
สมาชิกผมซึ่งเดือดร้อนนะครับซึ่งการเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานของคนงานมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนทั่วไปสิทธิของคนงานทั่วไปอยู่แล้ว ถ้าวันนี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหรือรัฐบาลแก้ไขปัญหาให้พวกเราได้โดยการตามนายจ้างให้นำเงินค่าชดเชยมาจ่ายให้พวกเราได้เราก็ไม่ต้องมาชุมนุมครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เราควรได้รับอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้รัฐไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เราได้ เราไปยื่นหนังสือที่กระทรวงแรงงานหลายครั้ง
อย่าลืมหมาย1แชร์1กดติดตามด้วยนะคะ เข้าออกไม่ว่ากันนะคะทั้งสองเพจน่าจะเจอทั้งเพจคุณศักดิ์เสื้อแดงด้วยนะคะ
เดือนกันยายนนะครับเราไปยื่นหนังสือที่กระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานปิดประตูไม่ให้เราเข้ากระทรวงด้วยซ้ำวันนั้นเราต้องปีนกระทรวงเข้าไปนะครับเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำครับปีนรั้วกระทรวงเข้าไปซึ่งมันเป็นเรื่องที่อเนจอนาถที่เกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับ จริงๆแล้วพวกเราในฐานะที่เป็นคนงานเราได้รับผลกระทบมานานจาก การบริหารประเทศ ตั้งแต่มีการยึดอำนาจมาเศรษฐกิจมันตกต่ำมาตลอดแล้วเราก็ได้รับผลกระทบเรื่อยมามี การเลิกจ้างมีการให้หยุดกิจการเป็นการชั่วคราวหรือที่เรียกว่าใช้มาตรา 75 นะครับ มีการลดค่าจ้างลดสวัสดิการคนงานลูกจ้างหลายแห่งนะครับสมาชิกเราก็โดนหลายที่นะครับสมาชิกสหพันธ์แรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอโดนหลายที่รวมถึงกรณีสุดท้ายที่เราเจอก็คือสหภาพแรงงานไทยอ้ำหรือลูกจ้างบริษัทบิลเลียน 1,388 คนที่นายจ้างปิดกิจการแล้วก็หนีไปโดยไม่รับผิดชอบใดๆซึ่งรัฐเองไม่สามารถแก้ปัญหาไม่สามารถตามได้เวลาเราไปตามกับกระทรวงแรงงานกระทรวงแรงงานก็บอกติดเงื่อนไขโน้นติดระเบียบนี้ติด แล้วก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆว่าไอ้เรื่องที่จะไปตามประสานกระทรวงการต่างประเทศประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าไปตามนายจ้างมารับผิดชอบเนี่ยไม่เคยแจ้งเรา
ยึดกิจการเข้ามาแล้วขายทอดตลาดนำเงินมาเยียวยาประชาชนก็จบที่เหลือก็คืนเข้าไป หลักการพื้นฐาน
เรื่องทรัพย์สินเนี่ย คือมันมีความผิดปกติมาว่า บริษัทบิลเลียนไปซื้อกิจการต่อจาก บริษัทบอดี้แฟชั่นด้วยเงินแค่1 ล้านบาทมาจดทะเบียน1 ล้านบาทครับรัฐปล่อยมาได้ยังไง นี่คือต้นตอของปัญหาก็คือว่า
ก็เหมือนกับมีลูกหลานนายกบางคนก็ว่าคุณจด
คุณไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยมีแค่
มาเนี่ย
ทะเบียน1 ล้านประมูลงานเป็น100 ล้านนะครับ
มาเรียก หมิ่น
ถ้าแบบนั้นน่ะนั่นน่ะมันมี
นายก
ใช่
เงื่อนไขอะไรที่มันสลับซับซ้อนซึ่งคนในสังคมก็ทราบดี
เห็นไหม น้องจากมหาลัยไหนครับเนี่ย ไปโดนใช่ไหมโอ้ขอจับมือนะว่าที่นายกคนต่อไปของประเทศไทย
ทีนี้เราก็เลยคิดว่า
สู้ๆนะน้องอย่าทิ้งประชาชน
ปัญหาของแรงงานสิทธิการเรียกร้องของคนงานที่ออกมาเรียกร้องต่
พี่ม้าต้องไปก่อน พี่ต้องไปพบอัยการแล้วพี่ถูกส่งฟ้องอะ
อรัฐบาลมันเป็นสิทธิ์ของลูกจ้าง
ข้อหาเดียวพวกเรานั่นแหละ
นะครับมันเป็นสิทธิ์ของลูกจ้างที่จะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เดี๋ยวติดตาม
มาเรียกร้องนะครับ
ครับ
เดี๋ยวติดตาม
แต่ว่าขณะเดียวกัน
สู้ๆ ครับ ผมไม่ทิ้งพวกคุณอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
รัฐ กลับยัดข้อหากลับแจ้งข้อหาให้กับลูกจ้างที่ออกมาเรียกร้องนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบัน ถ้าวันนี้นะครับเรามีรัฐบาลที่ มีประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับวันนี้ถ้าเรามีรัฐมนตรีหรือมีรัฐบาลที่จะแก้ปัญหาให้ลูกจ้างนะครับ ผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบันมันสามารถแก้ได้แล้ว แล้วก็ เรื่องที่มีรัฐมนตรีหรือ คนที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรี นะครับกล่าวหาว่าเราไปรับเงินที่นู่นที่นั่นที่นี่ครับ ไม่ต้องมาพูดกล่าวหาเราคุณไปทำตามนโยบายที่คุณเคยหาเสียงไว้ว่าคุณจะปรับค่าจ้าง400ถึง425 บาท ว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาล รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหรือกระทรวงแรงงานจะปรับขึ้นคุณไปทำเรื่องนั้นให้ได้ก่อนนะครับอย่ามาปากดีแล้วก็มากล่าวหา
ตอแหลตอแหลเขาเรียกตอแหลไม่ใช่ปากดี
นะครับ ลูกจ้างว่านู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ผ่านสื่อมวลชนว่า สิ่งที่พวกเรามาเรียกร้องเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน แล้วก็พอเรา เมื่อเจอคดีแบบนี้เราก็รู้สึกว่าหดหู่มากประเทศนี้
ใช่
นะครับแล้วเราจะอยู่กันยังไงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้คิดทบทวนเรื่องนี้ใหม่นะครับแล้วพวกเราก็จะ
ค่ะ
เราไม่หยุดครับเราก็ยังเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเราเพราะว่า ถ้าเราไม่เรียกร้องสิทธิ์ของพวกเราแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
คือจริงๆวันนี้นะ เราอ่ะพี่น้องแรงงานแล้วก็เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนรวมถึงน้องนักศึกษาด้วยเนาะวันนี้ก็ดีใจที่มีอาจารย์มาด้วยเนาะ
อาจารย์มาด้วย
มาสนับสนุนแล้วก็มาให้กำลังใจคือเราอยากจะตั้งคำถามกับรัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นและวันนี้เองเราก็รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานมาหลายคน
มาทำอะไร
ไม่รู้แม่งมาทำอะไร ให้แหกตาดูให้ดูว่า
มาดูเหรอมึงสะใจเหรอทำกับคนงานได้
สิ่งที่พวกคุณทำกับเรา ในเมื่อเรามาเรียกร้องสิทธิตามกฎหมาย ค่าจ้างค่าชดเชยของคนงาน 1,388 ชีวิต เราในฐานะที่เราเป็นคนงานคนหนึ่งเรามาสนับสนุนการต่อสู้ของเขาเนาะ เราก็คือเป็นสายเลือดแรงงานแรงงานทั้งสองเป็นพี่น้องกัน กับการที่เราถูกดำเนินคดีเนาะออกหมายเรียกอันนี้ต้องตั้งคำถามกับรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น นี่เหรอนโยบายของคุณ คนงานมาเรียกร้องและจับคนงานอันนี้คือคำถาม แล้วบอกเลยว่าถ้าในเมื่อคุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแล้วคุณทำอย่างนี้กับคนงานแล้วเราจะได้เห็นดีกันรบสตขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถามหน่อยได้ไหมคะ ในวันที่เราไปยังกระทรวงแรงงานวันนั้นอะจำได้ใช่ไหมคะ ที่ กระทรวงเขาสัญญากับเรา1 เดือนอะค่ะตกลงเป็นยังไงคะต้องรอวันที่28
ตอนที่ 28 เขาจะประชุมกันวันที่18ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับความชัดเจนจะอยู่วันที่18ที่จะถึงเนี่ยครับ18 พฤศจิกายน
ใช่ใช่หนูจำได้อยู่เพราะวันนั้นหนูไปไลฟ์สด
ครับ เพราะว่าคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเขาจะประชุมกันวันที่18ครับ
คือยังไม่ถึงกำหนดที่เขานัดเราถูกไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงถ้าถึงกำหนดนั้นหนูอยากให้พวกพี่ๆช่วยโพสต์ลงในเฟซด้วยนะคะ
ครับ
เผื่อทางยูทูบเบอร์ที่ทุกช่องอื่นเขาจะไป
ครับ
มันจะเป็นหลักฐานกับพวกพี่ๆได้มาก
ครับ
และในการพูดของกลุ่มแรงกลุ่มพวกกระทรวงหรือกลุ่มรัฐมนตรีพวกนี้เราจะยึดคำพูดเป็นไอ้นี่ไม่ได้
ครับ
เหมือนที่หนูบอกว่า เอาวันเดือนปีให้แน่ว่าคุณนัดวันไหนอ่ะเพราะพวกนี้เขาจะตอแหลกับเราตลอดเขาจะพยายามเขี่ยกับเราตลอดหนูตามพวกพี่อยู่นะ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ
ครับก็เราก็ หวังว่าคณะกรรมการกองทุนจะพิจารณาแล้วก็ พิจารณาในการแก้ไขระเบียบที่มันเป็นคุณกับลูกจ้างนะครับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าลูกจ้างเดือดร้อนมาก
ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันถ้าถึงวันหนูจะไปแล้วหนูจะไปเป็นหนึ่งเสียงให้กับพวกพี่
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมน้องจอยกำลังไลฟ์เฟซบุ๊กของลุงดอนเกียรติเผือกอยู่
ก็อันนี้นะคะ
ลุงดอนมาถึงก็เอาช่อง
ความโกหกความปักปรับของข้าราชการนะคะ
YouTube ลุงดอนเกียรติเผือกมาไลฟ์ ตอนนี้อยู่หน้าสอนอนางเลิ้งนะครับ
ไม่มีมุมมองไหน
เขามาเรียกร้องเรื่อง
ที่จะทำให้ประชาชนเชื่อได้นะคะ
เรื่องไฟอ้ามเรื่องเป็นเรื่องอะไรต่างอะไรท่านมาจับเขาอีก
เขาอยู่เขากินเขานอนนะคะอยู่ในห้องแอร์นะคะ
สุดยอดแล้วครับประเทศไทยประเทศกูมีครับ นะก็มีที่ไหนที่
นี่นะคะมาจับ
รัฐมนตรีค่า
ธนทร
แรงงานนะครับ
อาหารแต่ละมื้อ
แล้วก็มีน้องๆของ
เท่ากับค่าแรงของประชาชนถึง2
เครือข่ายแรงงาน นะครับ
วันนะคะ
นะฮะเห็นกันอย่างนี้ครับประเทศไทย
630 บาทนะคะ
วันนี้วันอังคารที่ 16 มิถุนายน
และนี่ก็คือสถานที่ราชการนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันทำการนะคะ
16 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 นะฮะวันนี้หวยออกเลยครับยังไม่ทันจะ4
แต่สาเหตุใดถึงมีรั้ว
โมงเย็นเลยออก 3ตัวตรงนะครับรางวัลที่ 1เขามาเรียกร้องเครือข่ายสิทธิแรงงานมาจับเขาอีกโอ้โห
สาเหตุใด ถึงมีสิ่งกีดขวาง ตกลงว่ามันเป็นคอกงัวมันเป็นสนามม้าหรือมันเป็นคอกขังหมาแต่อย่างใด
ไม่รอ 4 โมงเย็นนะครับไปฮะท่านแล้วก็ออก 3 ตัวตรง นะเล่นกันกลางวันแสกๆแดดเที่ยงเปรี้ยงเลยจับเลย
ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินแล้วนะคะ
เอาจับเขาเขาก็ลอกกลับเลยฮะ
ทางพื้นที่ของราชการนะคะ
เขามาตามรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาเรียกร้องความยุติธรรม นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว 11 โมงจะต้องไปยื่นจะต้องไปดูพวกนักดนตรีที่เขาเจอปัญหาชีวิตจากโควิดและสภาพเศรษฐกิจ
ยังไงก็พวกพี่ๆ
ยื่นเรื่องที่กรรมาธิการ
เราจะเป็นกำลังใจและก็หนึ่ง
สี่แยกเกียรติกายรัฐสภาตอน 11 โมงต้องขอลงไลฟ์เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทางคอมเมนต์ลุงดอนเห็นหมดทุกอย่างนะครับต้องขอโทษด้วยที่ต้อง
ให้กับพวกพี่ๆนะคะ ในการเรียกร้อง
ประหยัดเวลาและต้องรีบไป 11 โมงที่รัฐสภาเกียรติกาย
สวัสดีน้องจอสวัสดีพี่หยดน้ำในใบหญ้าค่ะ
ยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปเจอที่รัฐสภาเกียรติกาย
อันนี้ที่โดนนะคะ
ตอนนี้จอก็อยู่ที่หน้าสน.
คือพี่ๆกลุ่มแรงงานไทยอั้น
นางเลิ้งนะคะกับการ
เขามาเรียกร้องและในส่วนต่างๆ
6 สหภาพแรงงานโดนออกหมายเรียกนะคะในวันนี้ที่สน.นางเลิ้งนะคะ
เขาโดนหมายเรียกนะคะ วันนั้นก็ไปยังสน.
เดี๋ยวไอ้รู้มันจองมอเตอร์ไซค์
ดินแดงก็เห็นอยู่นะคะไปยังสน.ดินแดงวันที่มีการปะทะจำได้ใช่ไหมคะ
นักดนตรีตกงานจะไปยื่นเรื่อง
นั่นก็เหมือนกันนะคะ
ที่รัฐสภาเกียรติกาย
เดี๋ยวนี้ ทั้งแรงงานทั้ง
ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยเศรษฐกิจแย่
นะคะ อยากบอกนะคะ
เชื้อโรคเกิดเมืองนักดนตรีจะไม่รอดแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
ทุกวันนี้
มันยังบอกอีกนะว่าไว้
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
มกราคม 65เราค่อยว่ากัน
การที่มีปากเสียงกับ
แค่นี้ก็ไม่มีจะกินแล้ว
นี่
โค
ข้าราชการ
นะคะทุกท่าน
วิดนะ
มีปากเสียงกับ
กับ
ลากนักดนตรีลาก
รัฐบาลในชุดนี้นะคะในตอนนี้
ต่างๆในเรื่องต่างๆเป็นการโดนเรียกหมายนะคะโดนหมายนะคะโดนหมาย
ให้ไปเปิดมกราคม 65โอ้โห ไม่มีจะกินด้วยหน้า
เนี่ยค่ะสามีก็เริ่มอีกแล้วนะคะ
ไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปเกียรติกายก่อนเอานิ้วช้อนหน่อยขอบคุณมากครับ
จะไปรายงานตัวมาหยก ยังอัยการปทุมวันนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับน้องจอยก็เริ่มกลับมาอยู่กับพวกเราแล้วนะฮะลุงดอนก็มีโทรศัพท์2เครื่องลุงดอนมา เสียตอนนี้เสียเวลาเตรียมอะไรอะไรหลายเรื่องประสานงานหลายเรื่องก็คิดว่ามาที่นี่ถ้ายังไงก็จะไปรัฐสภาเกียรติกายเป็นหลักพอดีแวะผ่านมาก็เลยเอาเข้ามาก่อนเจอจอยมือว่างอยู่ให้จอยไลฟ์เฟซบุ๊กเลยครับทางช่องลุงดอนเกตเผือกลุงดอนก็ไลฟ์ยูทูบช่องลุงดอนเกตเผือกนะครับก็ช่วยกันนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ต้องดึงจอยกลับมาครับเตรียมแล้วครับอุปกรณ์ลุงดอนมี some more นะฮะ for the other person นะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างลุงดอนมีครบนะฮะ some more for the other person นะครับเดี๋ยวการดึงจอยกลับมาครับร่วมชะตากรรมต่อในการวิ่งหนีกระสุนยางวิ่งหนีแก๊สน้ำตา นะครับจอยก็พร้อมยังหนู พร้อมวิ่งหนีกระสุนยางกับแก๊สน้ำตาเหมือนเดิมยัง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมกว่าเดิม
เฮ้ยแล้วคราวนี้ก็พัฒนานะมีทั้งกระสุนยาง
สุนยางทะลุปอดเลยนะลุง
มีทั้งกระสุนยางจอยมีทั้งลูกแก้วมีทั้งเอาเหรียญ10 บาทใส่เครื่องยิง อัตโนมัติ
ไม่กะแป๊บตาเลยไงปึ๊บ
คือเอาเหรียญ10 บาทเนี่ยใส่ไปในปืนเครื่องยิงอัตโนมัติแล้วเวลายิงจะเป็นเหรียญล่อนออกมาเลยนะ
ทะลุปอดเลยอะ
โอ้โหนะเตรียมตัวนะจอยวิ่งให้ไวเกิดอะไรขึ้นกล้องทีหลังคน ถูกสัมภาษณ์ทีหลังเอาชีวิตกูรอดก่อน อุปกรณ์เขาครบครับทางตำรวจควบคุมฝูงชนเอานะครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับต้องเตือนจอยให้รู้ก่อนเพราะว่าตอนที่จอยไลฟ์มันไม่มีนะแต่ตอนนี้มันมีครบทุกอย่างแล้วเจ้าหน้าที่รัฐยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับคอมเมนต์ทุกท่านไปเจอกันต่อที่รัฐสภาเกียรติกายครับสวัสดีครับ
ไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูได้ปิดไลฟ์
ลงเลยลงเลย